สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้โบมีร้านเติม UC มาแนะนำนะครับ ถือว่าเติมถูกแล้วก็เติมไวมากๆเลยนะครับ เป็นร้าน RICHMAN SHOP นะครับ ส่วนในการเติมนะครับ ก็นำเลข ID และชื่อตัวละครนะครับผม แล้วก็ไปที่ LINE @RICHMAN SHOP อย่าลืมแอดด้วยนะครับผม เดี๋ยวหาร้านไม่เจอ หรือว่าเติมผ่านทาง Facebook Page นะครับผมทาง RICHMAN SHOP เลยนะ ถือว่าคุ้มแล้วก็ถูกมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นใหม่สำหรับทุกเดือนด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ
คุณโบยังไม่หยุดอีกเหรอ
ยังเลย
จากพวกนี้มันก็31แล้วนะ
มันทำงานวันนี้วันสุดท้าย แล้วก็
อ๋อ
พรุ่งนี้หยุดทำไมอ่ะคุณยุ้ยจะมาหาผมเหรอ
ไปได้ไหมล่ะ
โควิดไงโอ้โห เบอร์ไหนสะท้อน น่าจะเบอร์3ได้เลยผมปิดเบอร์3ปุ๊บหาย เสียงสะท้อนเลย มีคนลงนะ
เฮ้ยชุดนี้เนี่ย ไม่มีตังค์สุ่ม
อีกแล้ว
เขาจะบอก
อ๋อผมว่าไม่มีตังค์ แต่อยู่ดีพรุ่งนี้ ได้ เฉยเลย
Watch out!
มีเฉยเลย
ไม่มี
ตึกไหนครับ
Marked a location.
ยังไม่แน่ใจนะว่าล็อก
ล็อกกลางอ่ะ ขึ้นบันไดอะ
เรียบร้อยแล้วผม
ไป
เราต้องโชว์สาวหน่อยนะทุกคน
คุณโบไม่สะท้อนตัวเองปะ
ไม่เหรอผมสะท้อนตัวเองเหรอ
M24
I got supplies.
ใช้ป่ะครับ
ไม่ค่ะ
ผมขอได้ไหม
ได้เอาไปเลย
ขออะไร
ขอได้เหรอ
ได้เอาไปเลย
อ๋อ โอเคครับผมไป อยู่ตรงไหนครับ
I got supplies.
อ๋ออยู่ด้านบนเลยเหรอ
รู้ว่าจะเล่นมุกแหละ
อ้าวผมจะเอาปืนจริงๆก็ ผมอยากได้ปืนพอดีผมมีคูณ8ไงครับ หรือว่าเพื่อนมีอย่างอื่นให้ผมด้วยเหรอ
อืม
เป็นไร
เบาได้เบา
ไม่ก็เผื่อมี
อย่าเลยครับ
ยาน้ำไงผมยังไม่มียาน้ำเลย
ไม่ทันครับ
เขามากับน้องชายไม่ใช่เหรอ
ไม่ทันหรอกแบบนี้
5 minutes later.
ทุกคนไปเที่ยวไหนมาบ้างนะ
ชิลมาก
หรือว่าจะฉลองกันอยู่บ้านผมก็น่าจะทำงาน ปกตินะโพชิงกิ
สลับ
โพไหนอะ ใช่ไหมมันมีแต่แบกกาโดนี่หว่า ผมก็ตามน้ำไปเลยนะสวัสดีครับคุณโบคุณยุ้ยสวัสดีครับผม
มีรถนะ
Watch out!
มีรถแต่ไม่รู้มีคนนะ
น่าจะมีนะถ้ามีรถเนี่ย
จะมีนะคะคุณโบ
เนี่ยรถออก
ใน
Watch out!
ไม่ชอบเลยทุกคน
ขับหนีเนาะ
มันลงฝั่งโน้น
โอ๊ย ขึ้นสูง
อุ้ย
เฮ้ยคุณโบ
โหเพื่อนขับอ้อมไปไหนวะน่ะ คุณยุ้ยอย่าพยายามน็อกนะ
ใจเย็นใจเย็น พี่ปาสมกพี่ปาสมกพี่ มันจะขับมาช้านะสามสอง หนึ่ง
ไม่มีอ่ะ
โอ้โห
โดนอยู่
เทียบเลย
มันมียาให้ปะ
วิ่งกลับมา
อืม
เพื่อนเดี๋ยวก่อนนะ มันขับรถไปไหนอะ
มันอ้อมไปทางนู้น ด้วย
Watch out!
ฝั่งนี้ก็มีนะ
เออ
โอ้โหไม่
เนี่ยตรงเนี้ย
Watch out!
ข้างหลังน็อก
สวย น็อกหนึ่ง
โอเค ระวังนะ เฮ้ย
มันน่าจะชุบเพื่อน โอ้เพื่อน
อืม
โอ้โหสโมก
มันเห็นมันเห็น
สโมกไม่ติด
น็อกอีก
อุ้ย น้ำเอ้ย กระสุนวะ
กระสุนอะไรหมดอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว <laughs> ผมเหลืออยู่65ละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือซ้ำตัวหลังซ้ำตัวหลัง ข้างเนี้ยโดดที่จริงมันจะเหลือที่
มาเดี๋ยววิ่งพร้อมๆกันมา
นิ่งมาก
นี่ไง ผมจะไปวิ่ง
เฮ้ยมันโดนมันโดน ดูเขามันโดน ดูคอปั๊มเลือด
ดูขึ้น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 
Watch out!
คืออะไร
ต้องเอาข้างหน้าเราอะ
โอเค
ไอ้น้อง ไป ดู ต้องเคมวะ
อือฮึ ขึ้นมา
ยุ้ยมีแค่ SKS ถูกปะ
ใช่ค่ะ
งั้นวิ่งออกขวามาอ้อมมา
มาแล้วนะข้างหน้า โอ้โห
ชิดซ้ายปะ ชิดซ้ายมา30 นัด เวรกรรมละ ลองเน็ตนะ
เอา อืม
น็อกอีก เจ็บมากคุณยุ้ยสวย
ก็จะ
เกือบไปละ ลูกก็จะหมดนะครับ ต้องหาลูกเพิ่มอ่ะ
หมดเลยนะ
คุณยุ้ย โอ้เกือบไปแล้วเมื่อกี้มีอะไร drop อยู่ไหม
airdrop โอ้โห คุณโบไม่ดีเลย
อ้อมหลังดิ
ตรงเนี้ยลอง
รออะไร
Marked a location.
ยิงคุณยุ้ย
ขึ้นเขาว่าได้อยู่ค่ะจ้ะ
เฮ้ยเวรกรรม ตายเลยคุณยุ้ย แต่ระวังบนนะ
โอเค
เขาจะอ้อมมา
นู่นนู่น
Watch out!
มีที่เนี้ย
Watch out!
คุณโบ
เข้ามาเหรอ
เปล่าจอด
5 minutes later.
ไม่มีค่ะไม่มีทั้งสองคัน
เหมือนมันหายไปเลยปะ
มันหายเลย
ทุกช่องเลยเหรอ
อืมไม่รู้ช่องอื่นหนูก็ไม่ได้ดู
เหมือนข้างหน้ามีคนไหมผมเห็นเป็นกิ่งไม้ ผมหน่วงนะ
อืม
คือพอหน่วงปุ๊บนี่รู้เลยว่ามีซัมติงอะไร มีอะไรอยู่แน่ๆเนี่ย
ค่อนข้างโล่ง8 ตัว 2 6 7
อยู่ในโกดังเลย อุ้ย
ฮะคุณโบข้างหลัง
คุณดุ้ยหาที่แอบเลย
เนาะรถ
คุณของผมขึ้นอยู่นะอ้าวทำไมของบางคนขึ้นของบางคนไม่ขึ้น คุณดุ้ยเอารถออกมาเลยครับ
ทำไมอ่ะ
มันอยู่ไหนเห็นไหม
ยังไม่ขึ้นอ่ะ เกี่ยวกับระบบปะ iOS กับ Android นี้ปะเกี่ยวไหม
คุณดุ้ยใช้ของอะไร
ไม่เห็นมีเลย เดี๋ยวจะถามอีก
อ้อมก่อนไม่ไหวตรงนี้โดนหลังแตกแน่นอน เก็บหมวกก่อนนะ
โล่งมาก อือฮึ
เอ็ดักคุณยุ้ยเล่นปะ
ไม่ เร็ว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 
ไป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  เหมือนผมเวลากระตุกทีไรจะรู้เลยว่ามีคนเราต้องเป็นไอแมงมุมแน่นอนเลยวะเพราะเรามี spider sense
อ้าว นึกว่าจะบอกว่าเป็นโนซี่ ที่ว่าเราใกล้เขามากกันนะ
ใช่ คุณยุ้ยเคยได้ยินคำนี้ปะ ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเฮ้ยอะไรวะเนี่ยขึ้นมาก่อน
นั่นไง มาเลยแล้ว
ขึ้นรถมา
ทุกคน
โอ้ย
เฮ้ย
มันอยู่ไหนวะคุณยุ้ย
ไปอีว่านอนเนียนมาตรงนั้น
ผมว่าเนียนวะ
โอ้ยโลง
โอ้ย
โอ้ โอ้
คุณนี้ผมเอารถออกมาได้แล้วนะ ค่อยไปพร้อมวงดีกว่า
อือฮึ
ผมยังไม่เคลียร์ด้านหลัง ให้คุณยุ้ยดูคุณโบครับ ขึ้นอยู่นะช่องพี่โบก็มีเห็นไหมก็มีนะช่องผมก็มีช่องคุณ ส้มก็มี
เฮ้ย
แม่นอยู่นะเนี่ย
อีไม่น่าไปวัดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรได้อยู่ครับ ผมไม่ชอบไปที่นี้ขึ้นเลย
วงมาคุณโบ
มุมเราต่ำกว่าด้วยประเด็น
ไอ พร้อมแล้วนะ
ไป อุ้ยตรงนี้สวยเลยเนี่ย
ตรงนี้ได้เลยเหรอ วงแชมป์
เกือบแชมป์ว่ะ
อืมมาอีกแล้วเราพูดอะไรไม่ได้เลยนะ นี่มีนี่หว่า
คุณยุ้ย
ใช่แล้ว คุณโบ ตรงนี้มันจุกเก่งจัง เพื่อนเอาโคบด้วย
ผมเน็ตนะ
อือฮึ
อุ้ยเจ็บมาก
ข้างหน้าเรา
เน็ตนะ
อืม
น็อกละ
อืม
น็อกสองคุณยุ้ยระวังขวา
อือฮึ
น็อกสองน็อกสองน็อกสองเหลือสอง
จะเหลือหนึ่งอะ
เหลือสองดิ
เฮ้ย ไม่เห็นตัวขวา
คุณยุ้ยเตรียมรถเลย เตรียมรถขับไปชนเลยเดี๋ยวผมบล็อกให้เดี๋ยว
ชนอะไรอ่ะโอ้ยยังไม่มีเกาะเหรอ
ชน ตาย ทำคุณยุ้ยซ่อมรถเหรอ
เปล่าเร็วๆก็รออยู่เนี่ย
คิดว่าคุณยุ้ยติด GTA Roleplay โอ้โหเหมือนซ่อมรถเลยอะ
โดนลากสองคน เฮ้ยข้างหลังค่ะคุณโมนี่
ระวัง
เฮ้ยยืด
โอเคจีจีครับผม
อืม ใช่
เกือบไปแล้วนะครับ โอ้ผมคิดว่าคุณยุ้ยซ่อมรถเมื่อกี้ เล่นกับ GTA เลย ไปยืนอยู่หน้ากระโปรงไง
อืม